สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ เห็นไหมอาทิตย์นี้ทูถูก
เป็นมุกประจำผู้จัดรายการนะว่าสัปดาห์ไหนนี่เรามาลุ้นกันนะ
<laughs> อ่า เราจะพูดผิดสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ถูกอีกสัปดาห์หนึ่งเป็นการสลับกันไป
สัปดาห์นี้ถือเป็นโชคดีของท่านผู้ฟังนะพี่โสภณพูดถูกเราไม่ต้องมาแก้กันเอาล่ะ
อืม ใช่ มา
วันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับพี่โสพล
Future of Big Data Future of Big Data Big Data ก็ Future นะ Future ของมันอีก
โอ้โหคือตอนนี้หนังสือเรื่อง Big Data ออกมาเยอะมาก
เยอะมาก
Big Data ดัจเจอริต อะไรคือแบบถ้าไปดูตามแผงอะมีไม่ต่ำกว่า 3-4 เล่มนะคะตอนนี้
จะบอกได้ไง มันเป็นประเด็นที่ทุกคนควรใส่ใจซะมากกว่า
คือต้องบอกว่า Big Data เนี่ยไอ้คำเนี้ยนะเราก็เพิ่งจะเคยได้ยินมาไม่กี่ปีแต่อันที่จริงแหละคำว่าข้อมูลขนาดชุดขนาดใหญ่เนี่ยมันก็มีมาอยู่แล้วทั่วสารพัดในโลกใบนี้เนาะเช่นข้อมูลการเดินเรือข้อมูลลูกค้าข้อมูลทางการแพทย์ซึ่งน้องหมีก็เข้าใจว่านั่นก็คือ
อืม
Big Data เราจะนึกถึงห้องที่แบบใหญ่ๆอะพี่ที่มีแบบเอกสารเป็น paper เก็บเป็นตั้งๆแต่ทีนี้เอ๊ะคำว่า
อืม
Big Data ในเชิงเนี้ยที่เราพูดกันเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เป็นเอกสารเป็นปึกแต่มันคืออะไรอะคะ
Big Data ก็คือถ้าสมมติเอาจริงๆ Big Data ก็เป็นข้อมูลที่เกินความสามารถของมนุษย์ในการประมวลผลนั่นแหละที่มันใหญ่เกินไป
ไอ้คำว่าใหญ่เนี่ยพี่ในฐานะเป็นวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะพี่โสภณมันต้องใหญ่ขนาดไหนที่บอกว่ามันเกินจากสมองของเราไปเนี่ย
ก็คือเอาอย่างนี้ดีกว่าปี 1984 ข้อมูลทั้งโลกอ่ะ มีอยู่ที่ประมาณ 20 กิก
ข้อมูลทั้งโลกเลยเหรอคะ
ข้อมูลทั้งโลกข้อมูลดิจิตอลทั้งโลก
ทำไมมันน้อยจังอะอ๋อดิจิตอลอ๋อ
ใช่ ข้อมูลดิจิตอลทั้งโลกอ่ะมีประมาณ 20 กิก ถามว่าตอนเนี้ยเราคิดว่าข้อมูลเราถึงขนาดไหนละ
เอาแค่ของตัวเองสมมุติเล่น
อืม
Facebook แล้วมีรูปใส่ลงไป
อืม
เรารู้สึกว่ามันเกินเลยจากนั้นไปมาก
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่มือถือของเราก็เครื่องหนึ่งก็ยังต่ำๆมา64 กิกละก็แบบ base พื้นฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าข้อมูลอ่ะมันมีมากจนเกินไปละ เยอะมากๆ จนชนิดที่ว่าแบบเราไม่สามารถที่จะใช้มนุษย์เนี่ยเพื่อที่จะไปประมวลผลหรือว่าอะไรต่อไปได้ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น Big Data ใช่ไหมแต่ว่าตอนเนี้ยคนก็ยังคิดไม่ออกว่าคือ เออ
คนเช่นน้องหมี
ข้อมูลมันไปอยู่ที่ไหนวะจำได้ไหมอย่างเช่นว่าอะถ้าสมมติว่าแบบเราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บอัพลง Facebook ข้อมูลเราไปอยู่ไหนวะ
คือเคยจำได้ว่า Facebook เขาต้องมีการเช่าพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลอะแต่เราเรียกไม่เป็นว่าไอ้ตรงที่เขาเป็นห้องเก็บของของเขาอะขนาดใหญ่
อ่า เขาเรียกว่า Data Center
อ๋อ
Data Center
แล้วมันจะมีลักษณะเป็นยังไงอะคะ
เป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละเป็นแบบเครื่องเซิร์ฟเวอร์แบบตามเป็น
เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์
rack ไป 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 rack ไปตึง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 เป็น
อันนี้ก็คือคอสสำหรับเขาอะเนาะที่เก็บข้อมูลของพวกเราเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับคอสำหรับเขาคอสำหรับบริษัทใหญ่ๆ Google เองก็มี Data Center จำไม่ได้ว่ามีเท่าไหร่ละแต่ว่าจำได้ว่าปี 2016อ่ะเขามีเซิร์ฟเวอร์อยู่ประมาณ 2.5 ล้านตัวทั่วโลกแต่ตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วล่ะ
แต่2.5 ล้านตัวสำหรับข้อมูลคน7,000 ล้านคนอ่ะประมาณเล่น
อืม
Facebook 2,000 ล้าน
อันนี้ของ Google
อ่านี่ของ Google
ก็คือการประมวลผลคล้ายๆกับว่าดึงข้อมูล
อืม
แบบ search บ้างอะไรเงี้ยครับการเก็บ
อืม
store file storage อะไรเงี้ยซึ่งแต่ว่าปัญหาก็คือมันเป็นกราฟที่แบบโตแบบ
พุ่งปี๊ดเลย
เป็นแบบ hockey stick อะคือแบบปี๊ดอย่างนี้เลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ต่อไปอะการเก็บพื้นที่ของ Data Center เนี่ยมันจะไม่เพียงพอคือไอ้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะมาก
อืม
มันใช้งบประมาณเยอะมากแล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะมาก
อืม
เออเมื่อปีที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดก็คือเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาในประเทศอเมริกาอย่างเดียวนะ2%ของไฟฟ้าทั้งหมดอะใช้ไปกับ Data Center
โห
อืม
คือเอาพูดง่ายๆถ้าเราพูดถึงสิ่งที่ไร้เทคโนโลยีการให้พื้นที่เก็บของก็เปลืองพื้นที่และใครเป็น
อืม ใช่
landlord นี่รวยเลย
อืม
ถัดไปดันเปลืองไฟอีก
เปลืองไฟด้วย
โอ้โห
ใช่ครับก็คือแต่อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ Data is the new oil
อืม
นะแต่คำพูดนี้ของ Cliff Humby ตั้งแต่ 2006ละเป็นนักคณิตศาสตร์ของชาวอังกฤษที่พูดว่า Data is the new oil แต่ว่าพอเรามี Data เยอะๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็น Data ที่ดีทั้งหมดพอมันไม่ได้เป็น Data ที่ดีทั้งหมดเนี่ย Data ที่ดีเราต้องคัดมันต้องมีการคัดกรองมีการแบบประมวลผลมีการเอามาใช้ให้ถูกประโยชน์
อืม
มากที่สุดเพราะนั้นก็เลยมีการสร้างสมองกล AI ขึ้นมาจาก Data เหล่านี้
คือ Big Data ก็เรื่องหนึ่ง
Big Data ก็เรื่องหนึ่ง
มันคือคำว่าข้อมูลขนาดใหญ่
ข้อมูลเยอะๆแบบเยอะๆแบบยังไม่ได้กรองอะไรเงี้ย
จบ
จบ
ถัดไป AI มาเพื่อช่วยจัดการข้อมูลเหล่านี้
อืม ใช่ก็คือแล้วก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์ว่าต่อไปเนี่ยมันก็คือเราจะใช้ข้อมูลเหล่าเนี้ยให้เกิดประโยชน์ยังไงจะดึงข้อมูลของลูกค้าออกมายังไงแบบเทียบเปรียบเทียบกันว่าเออลูกค้าคนนี้แบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
Netflix ก็ใช้ Spotify ก็ใช้ Facebook ก็ใช้ Google อะไรเงี้ยครับเออ
อ๋อ
ทุกคนนี่ใช้ Big Data หมด Amazon อะไรเงี้ยยิ่งตัวดีเลย
คือมันน่าสนใจนะพี่พอเราพูดถึงเรื่อง Big Data เนี่ยสิ่งที่เราคิด
กลับมาที่บ้านเราก็ได้อ่ะ CPO อะไรพวกเนี้ยใช้หมด
อ่ะ อ๋อนี่ใช้เรียบร้อยแล้ว
มันต้องมีครับคือการเก็บข้อมูลว่าอ่ะตอนเนี้ยลูกค้าซื้ออะไรบ้างนะครับเนี่ยแบบ
อืม อ๋อ อะไรขายดีอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรขายดีแบบช่วงเวลาไหนที่คนเข้าเยอะๆอะไรเงี้ยครับช่วงของเซเว่นเวลานี้คนเข้าเยอะๆอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นว่าตอนที่เราสมัครไอ้ตัวอะไรนะที่ของเขาอะบัตรของเขาอะ
อ๋อบัตรเซเว่น
all member เสร็จปุ๊บมี all member ไหมคะใส่มือโทรติ๊ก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 ใช่ป่ะเขาเก็บข้อมูลไปละว่าแบบคุณคนนี้เข้ามาซื้อเซเว่นที่นี้
อืม
เวลาประมาณนี้ซื้อของอะไรบ้าง
อืม
ต่อไปก็อาจจะมีแบบการโฆษณาอะไรเนี้ยมาหาเราบ้างในพื้นที่อะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่เขาเก็บไปอาจจะเป็น gender อาจจะเป็นอายุอะไรเงี้ยครับว่าคนช่วงนี้จะชอบซื้อของอะไรประมาณไหนอืม
อืม ซึ่งจริงๆ เราต้องขอขอบคุณในหลายๆ โอกาสมากอะอย่างเช่น Facebook อะเดี๋ยวนี้น้องก็ใช้ว่าช่วงไหนคนเยอะที่มันจะมีแบบเราไปร้านอาหารอันเนี้ยอันไหนที่แบบคนเยอะเราก็จะหลีกเลี่ยงเวลาไม่ไปไงตาม Facebook อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม อ๋อครับ
Big Data ที่
ถูกต้องครับ
มีกระบวนการจัดการประมวลผล
ก็มีอันนั่นหรอที่เพิ่งเคสเพิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะที่เขาลากโทรศัพท์อ่ะ90เครื่องอ่ะเปิด Google Map แล้วลากโทรศัพท์90เครื่องผ่าน intersection อ่ะ
อ่า
เออแล้วก็คล้ายๆกับว่าให้มันเกิดแบบ traffic jam อ่ะ
อื ม
เพราะว่าเขาเอาโทรศัพท์เปิด Google Map 90 เครื่องอยู่ในรถลากอะรถลากแบบอันเล็กๆแล้วก็ลากไปคือเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับลอง test ว่า Google Map อะจะอ่านข้อมูลของเขาตรงนั้นไหมอะไรเงี้ยครับ
แล้วปรากฏว่า
ปรากฏว่าก็เกิด traffic jam จริงๆตรงนั้นทั้งๆที่แบบไม่มีรถเลย
เดี๋ยวมันจะต้องมีคนเป็นลักษณะเนี้ยเหมือนพวก
เอออะไรเงี้ยครับ
โจร Big Data ที่มาทำเรื่องวุ่นวาย
ก็เอาข้อมูลเหล่านี้ก็คือพอมีข้อมูลเหล่านี้ใช่ไหมพวกผู้ให้บริการก็ไปประมวลผลต่างๆ
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ให้กับลูกค้าเพียงแต่ว่าก็กลายเป็นปัญหาอีกว่าข้อมูลเหล่านี้มันมีเยอะเกินไป
อืม
เยอะเกินไปพื้นที่เก็บก็น้อยลงพื้นที่เก็บของโลกก็แบบน้อยลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับประมวลผลก็ยากเขาก็เลยคิดถึงว่าต่อไปเราจะเก็บข้อมูลให้เล็กลงยังไงถูกไหม เอาจริงๆอย่างสมัยเมื่อก่อนเรามีเคยเห็นภาพอันนั้นปะที่ผู้ชาย 4-5 คนดันฮาร์ดไดรฟ์ขึ้นรถบรรทุกอะเป็นภาพประวัติศาสตร์มากเลยนะเดี๋ยวถ้าสมมติแบบคุณผู้ฟัง
อืม
search อาจจะ search คำว่า IBM hard drive IBM hard drive ช่วง
อ๋อ
1956
ก็คือแบบมันหนักมาก
1 ตัน
โอ้ย
ฮาร์ดไดรฟ์ขนาด 1 ตันมีพื้นที่เก็บประมาณ5เมกะไบต์5เมกะไบต์1เพลง MP3 1เพลง
โอ้โหไม่คุ้มเลย
MP3 1เพลงในเวลานั้น
โอ้โห
MP3 1เพลงในเวลานั้นคือเป็นอะไรที่แบบคือเรามาไกลมากจากยุคนั้นเนาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าข้อมูลของเรามันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นด้วยความเร็วด้วยความเร่งเพราะว่าทุกคนสร้างข้อมูลกันอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม อืม
การ search Google การอัปโหลด Facebook Instagram การแชทอะไรเงี้ยมันเป็นข้อมูลที่แบบเพิ่มขึ้นแบบเติบโตอยู่เรื่อยๆเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าเฮ้ยต่อไปเราจะเก็บข้อมูลไม่พอ
อืม
เป็นปัญหาเรื่อง storage ว่า storage แบบเดิมเนี่ย hard drive แบบเดิมเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดเล็กลงขนาดไหนแต่มันก็ไม่มีทางที่จะเก็บได้หมดเขาก็เลยมาคิดเรื่องการเก็บข้อมูลใน DNA
ฮะเราจะต้องเก็บข้อมูลใน DNA แทน
ในรูปแบบของ DNA มากกว่าในรูปแบบของ DNA
จากเดิมที่เป็นไอตัวเครื่องเครื่องที่มาซ้อนๆกันเนี่ยจะกลายเป็น
ใช่ครับผม
DNA
ก็คือเอางี้ DNA เป็นรูปแบบของการเก็บข้อมูลที่เก่าแก่ในร่างกายของมนุษย์อยู่แล้วถูกไหมคือมันบรรจุข้อมูลทางพันธุกรรมเนาะที่สร้างให้มนุษย์เกิดขึ้นมาเป็นปัจจุบันใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในจีโนมของเราอะชุด
อ่า อืม
DNA เนี่ยที่ทั้งหมดมันอยู่ในนิวเคลียสเนาะหนึ่งนิวเคลียสก็มีในทุกเซลล์นะครับก็จะมีพวก ACGT นะใช่ไหมครับอยู่ในนั้นก็คือถ้าสมมุติว่าเอาตัว ACGT เนี่ยมาปริ้นบนกระดาษ A4 อะกระดาษ A4 ธรรมดานะเอามาปริ้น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 เนี่ยนะมันจะสูงประมาณ130
อืม
เมตร
อันนี้คือข้อมูลจากคนหนึ่งคนเหรอคะ
หนึ่งนิวเคลียส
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 แล้วคิดดูว่าคนเราประกอบไปด้วยอะไรเยอะแยะมากโอ้ยตายละ
30,000 ล้านเซลล์ ใช่
ก็คือเยอะมาก
มันคือมันสามารถที่จะเก็บข้อมูลได้เยอะมากในขนาดเล็กมากๆอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่านักเทคโนโลยีพวกเนี้ยก็เลยสนใจว่าเราจะเก็บข้อมูลพวกเนี้ยได้ยังไงแล้วก็มีคนทำสำเร็จแล้วมีคนทำสำเร็จแล้วเมื่อประมาณ2-3 ปีก่อนก็คือแบบเริ่มทำแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง
อืม
ในการที่จะบันทึกในรูปแบบแบบนี้
อืม
เพราะมันต้องแปลงพวกข้อมูลดิจิตอลอ่ะให้มันเป็นในรูปแบบของ DNA แต่ว่า DNA ก็จะเก็บในรูปแบบของของเหลวหนึ่งของเหลวสองก็คือแบบผง
โอ้โห
นะครับเป็นผงก็ได้เป็นของเหลวก็ได้
เดี๋ยวนะคือเริ่มมันเริ่มไปไกลจนแบบกระทั่งหัวน้องประมวล Big Data ไม่ทันนะคือ
คือแบบอ่ะเอางี้ Big Data ลงมาคือปัญหาของ Big Data คือมันเยอะเกิน ไม่รู้จะเก็บที่ไหนใช่ไหม
อันนี้เราเห็นเป็นที่พื้นที่ physical เลยว่ามีเป็นเซิร์ฟเวอร์
อ่า ใช่แต่ว่าการเก็บในรูปแบบของ
อ่า
DNA เนี่ยมันก็เป็น physical เหมือนกันแต่เป็น physical ที่ขนาดเล็กมากเล็กมากแบบเล็กสุดๆไปเลยแล้วก็
อ่า อ่ะสองอันเนี้ยเข้าใจแต่ถัดไปไปเป็นในรูปแบบของผงแล้ว
อ่า เป็นรูปแบบของผงเป็นรูปแบบของเหลวเพื่อที่ว่ามันจะได้เก็บรักษาให้นานขึ้น
พี่เดี๋ยวแล้วถ้าเราอยากได้ข้อมูลเนี่ยไอ้เซิร์ฟเวอร์เรานึกภาพมันดึงมาเป็นสายเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นอันใช่ไหม
ถัดไปเฮ้ยขอหยดหนึ่งดิ
ก็เป็นหลอดไงเออเป็นหลอดใช่นี่แหละขอหยดหนึ่งดิ ขอข้อมูลหยดหนึ่งดิอะไรอย่างเงี้ยขอข้อ
ขอผงฟิวหนึ่งดิฟิว
<laughs> หยดหนึ่ง ต่อไปมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็คือว่า
อ๋อ
มันก็คือมันจะเล็กลงแล้วก็มันจะทำให้เราเก็บข้อมูลได้เยอะขึ้นแล้วก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้น
อืม โอ้โหมันเป็นอะไรที่ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยทีหลังนะข้อมูลเหล่านี้คือเรายังนึกถึงไอ้ข้อมูลที่แบบถูก leak ออกมาพี่ที่บอกว่าไอ้สมัยนั้นอะที่บอกว่าใครเอาเงินไปซ่อนที่ไหนบ้างแล้วก็ถูก
อืม
leak มาว่าข้อมูลขนาด2เทราไบต์เรายังคิดไม่ออกเลยว่าข้อมูลขนาดนั้นอะเยอะขนาดไหน
อืม
พอปัจจุบันพูดว่าเก็บในหยดตึ้งอย่างเงี้ยเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยว่าแบบ
อืม มันเอาไปได้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ก็มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะว่านั่นแหละครับอย่างที่บอกคือปัญหาของ Big Data คือมันเยอะเกินไปด้วยความที่มันเพิ่มขึ้นด้วยอัตราเร่งเนาะอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราลองมานั่งคิดถึงว่าแบบตอนเนี้ยอย่างข้อมูลที่เรามีในโลกของปัจจุบันอ่ะเขาบอกว่าคาดคะเนนะภายในปี 2025เนี่ยมันจะมีข้อมูลอยู่ที่ประมาณ175เซตาไบต์เซตาไบต์
โอ้โห แค่เทราไบต์ก็ดิฉันก็ไปไม่ไกลกว่านั้นละ
อ่ะโอเคอ่ะ เซตาไบต์ ZB เนาะตัว ZB
อ่า ZB
1 ZB เท่ากับ 1,000 ล้านกิกะไบต์1,000 ล้านกิกะไบต์เอายัง
อะเอาเลย
โอเค1เซตาไบต์เท่ากับ iPhone ขนาด256กิก4,000 ล้านเครื่อง
เออโอเคพอพูดอย่างนี้คิดออกอะ
อ่ะ โอเค4,000 ล้านเครื่องเอา iPhone มากองกัน4,000 ล้านเครื่อง
ก็คือแจกให้คนประมาณสี่ในเจ็ดของโลก
ใช่อันนี้คือข้อมูลที่แบบว่าจะเกิดขึ้นภายในปี
โอ้โห
2025
โอเค
เออซึ่งต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะหยุดอยู่แค่นี้ไงคือแบบมันเติบโตขึ้นแบบในระดับที่แบบว่าเร็วมากจริงๆอะไรเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องพยายามหารูปแบบใหม่ในการเก็บของเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาจะเป็นไฟล์ดิจิตอลแต่สุดท้ายมันก็ต้องเก็บในรูปแบบ
อืม
physical อยู่ดี
อืม
แต่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบ physical แบบไหน
แต่เดิมเป็นฮาร์ดแวร์
แต่เดิมเป็นฮาร์ดไดรฟ์อันใหญ่ๆ
อ่า
ก็มาเป็น floppy disk ใช่ไหม
อ่า
มาเป็น floppy disk มาเป็นฮาร์ดไดรฟ์แบบหมุนก็มี solid state ออกมาเนาะตอนนี้ก็มีแบบ flash drive อะไรเงี้ย
อืม
ก็มีแบบเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเล็กไปกว่านี้อีก
จะเป็น
ต้อง
ผงละฝุ่นผง
เริ่มถ้าเป็นฝุ่นผงเป็นหยดน้ำเป็นหยด DNA อะไรเงี้ย
น่ารักมากเลยอะแต่ว่าตอนเนี้ยทำให้น้องหมีคิดในประเด็นเรื่องใหม่มานะก็คือเรื่องของ
อืม
security พี่
ถูกต้องครับนี่คือสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปเลย
มาเลย
ต่อไปข้อมูลเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นได้เยอะเนี่ยเพราะปัญหาอีกอย่างนึงก็คือ IoT
Internet of Things
Internet of Things generate ข้อมูลเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของมนุษย์
อืม
เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบเอาง่ายๆอ่ะอย่างแบบไปไม่รู้ว่าน้องหมีเคยเห็น vending machine ของตู้สีฟ้าๆป่ะ
ในประเทศไทยเนี่ยเหรอคะ
ในฟ้าๆอย่างเงี้ยที่ในประเทศไทยก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ smart vending machine อะไรเงี้ยครับเออก็จะส่งรับส่งข้อมูลอยู่เสมอ
อืม
อย่างเช่นอุปกรณ์ในครัวตู้เย็นเนี่ยก็เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับไอเตาอบของ
อืม
Starbucks เนี่ยก็เชื่อมต่อกับ cloud
อ๋อ
มีแบบ smart menu ลงมาแบบหน้าจอของ KFC หน้าจอของ McDonald's อะไรเงี้ยทุกอย่างก็ติดเชื่อมต่อกับ cloud หมด
อืม
ส่งข้อมูลหมด ขนาดวัวควายยังมี
อ๋อมี tag เดี๋ยวนี้มี tag ใช่ไหม
มี tag มี tag ไม่พอ มี tag ที่หางด้วย มี tag ที่หูไม่พอ มี tag ที่ตัวไม่พอ มี tag ที่หางด้วย เพื่อที่จะดูว่าจังหวะการแกว่งหาง แล้วมีโอกาสที่จะคลอดลูกหรือยัง เก็บข้อมูลขนาดนั้น
โอ้ โอ้ตายแล้ว
นี่คือ Big Data คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบคนเก็บข้อมูลเยอะมากๆคือ
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเขาเก็บหมด
ทุกมุม
ทุกมุมคือแบบดูที่หางว่าจังหวะการแกว่งหางความถี่อะไรเงี้ยครับมีโอกาสที่จะคลอดลูกก็คือจะช่วยก็จะยิงข้อมูลไปหาคนที่เป็นเกษตรกรว่าเฮ้ยเนี่ยวัวของคุณจะเกิดลูกนะอะไรเงี้ยก็แบบมาดูอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นอุปกรณ์การแพทย์อะไรอย่างงี้เห็นใช่ไหม
อืม อืม
smart home
อืม
เยอะแยะเนาะรถยนต์ต่อไปก็รถยนต์แล้วก็มีลิฟต์มีอะไรเงี้ย ทุกอย่าง
อืม
เพราะเนี่ย IoT เนี่ยคือตัว generate data เลยแท้ๆ
อืม
smart watch อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงกลายเป็นว่า ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนอย่างเดียวที่แบบสร้างข้อมูล แต่ว่า
อืม
อุปกรณ์ทุกอย่างที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตก็สร้างข้อมูลเหมือนกัน
แต่ฟังดูแล้วจะเป็นข้อมูลซึ่งเอาพูดกลางๆนะดูมีประโยชน์น้อยลงนิดนึงในแง่สำหรับต้องมีนะคนอื่นอาจจะบอกประโยชน์เยอะทางการตลาดเลยว่าเช่นเราไม่อยากจะรู้หรอกว่าตู้เย็นเราว่าแบบนมใกล้หมดแล้วคือเราอาจจะอยากรู้ของเราแต่ข้อมูลเนี่ยถ้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็ล้นเหมือนกันเนาะถ้าไปคนกลางอืม
อืม ใช่มันล้นบางทีก็แบบว่าก็อย่างที่บอกอะสุดท้ายก็เนี่ยมันมากเกินไปจนมนุษย์ไม่สามารถที่จะแบบดูได้หรือว่าประมวลผลได้ก็เลยกลายเป็น
อืม เนาะ
Big Data นี่ไงสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องของความปลอดภัย
อ่า อืม
มาถึงเรื่องประเด็นเรื่องน่าสนใจก็คือเรื่องความปลอดภัยว่าแบบพอมี Big Data เยอะๆแล้วคนก็จะลืมว่าที่จริงแล้วอะมันก็มีส่วนเกี่ยวกับ privacy เข้ามา
จริง
ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะพอสมควรเนาะ
อืม คือตรงนี้เขาอาจจะรู้ก็ได้แล้วเนาะพี่ว่าเฮ้ยเรามีแนวโน้มอ่ะอย่างเช่นสมมติปกติคนเขาเก็บพวกถุงยางอนามัยไว้ไหนกันนะก็อาจจะรู้แล้วว่าเดือนนึงไอเนี่ยใช้กี่กล่องเงี้ยสมมุติถ้าเกิดว่าเราไปเป็นแฟนกันเนี้ยแล้วคนมาค้นข้อมูลเฮ้ยมันใช้เกินไปสองกล่องไปใช้กับใครอะสมมุติเฉยๆเนาะอันนี้ก็มันคือเป็นเรื่องส่วนตัวแหละแต่ว่าการเอา
อืม
Data มาเล่นเรื่องส่วนตัวเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวเช่นรัฐมนตรีคนนี้ดูเว็บโป๊กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
มีนี่มีเคสที่ถ้าจำไม่ผิดที่อังกฤษมั้งหรือว่าอะไรสักที่นึงแหละเขามี
อืม
Big Data ของรูปบนถนนนะแล้วก็เก็บข้อมูลนี่แหละเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลไปแล้วก็มาประมวลผลแล้วรู้ว่าบ้านไหนมีชู้อะรู้ว่าแบบผู้ชายแบบไป
โอ้ยเครียดเว้ย
ผู้ชายแบบไปย้ายรถแบบคือไม่ได้จอดที่เดิมแต่ไปจอดที่อื่นเป็นระยะเวลา1วัน2วันอะไรเงี้ยช่วงที่ภรรยาไม่อยู่อะไรประมาณเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับแบบเอามาประมวลผลนะ
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็ดูว่าเฮ้ยมีการทำซ้ำเกิดขึ้นแบบบ่อยขนาดไหนอะไรเงี้ย
คือจะพูดถึงเนี่ยคือพูดแล้วเหมือนเป็นเรื่องตลกนะแต่ว่าล่าสุดที่เขาประมวลไอ้เรื่องง่ายที่สุดเลยคำ
อืม
Google เนี่ยหรือว่าคนไทยมีการเข้าถึงเว็บไซต์ไหนมากสุดแล้วติด top 10เนี่ยคือเว็บโป๊
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันคือข้อมูลส่วนตัวนะพี่แต่มันพอไปรวมกันพูดกลางๆคือมันก็ไม่ได้พูดถึงเราคนเดียวหรอกแต่พอรวมกันพูดว่าคนไทยทั้งประเทศ
อืม อืมมัน generalization ไงเออ
เออซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าจริงๆการ search เนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเราในการ search เนาะแต่พอไปรวมเนี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออใช่สิ่งนี้คนอาจจะยังไม่ได้กลัวตอนนี้นะแต่ตอนหน้าเรายังจะเหลืออะไรที่แม้กระทั่งความคิดเนี่ยมันอาจจะขโมยเราไปก็ได้นะ
ก็นั่นแหละครับก็คือนี่ <laughs> ปัญหาของ Big Data ก็คือเรื่อง privacy ทุกอย่าง
อืม
connect กับอินเทอร์เน็ตหมดอ๋อมีอีกเรื่องนี้ที่ผมเพิ่งเขียนไปลง GQ
อืม
เรื่อง vibrator
อืม
อุปกรณ์สำเร็จนั่นแหละเออ
ไว้ก่อน <laughs> ไว้ก่อน
<laughs> ไม่แต่คือว่าเพิ่งเขียนไปแต่คือคล้ายๆกับแบบไอเป็นเคสที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ2-3
เนาะ
ปีก่อนนั่นแหละ
อืม
ผู้หญิงมั้งเขาไปเห็นว่าแบบตัวเนี้ยส่งข้อมูลให้กับบริษัทตัว vibrator เนี่ย
ฮะ
ส่งข้อมูล
แกไปรู้ได้ไงไม่รู้เนาะ
ไปเขาเพราะว่าเขาได้ email marketing อ่ะ
อ่าทำให้รู้ว่า
ได้อีเมลอ่า
สิ่งที่ฉันซื้อมันไม่เป็นความลับอีกต่อไป
ใช่ ได้ email marketing ว่าแบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็เลยส่งไปแล้วก็เลยมาเปิดเผยทีหลังว่าไอตัว vibrator เนี่ยส่งแบบเรื่องแบบความถี่ในการใช้แบบ
อืม
setting <laughs> ต่างๆว่าแบบ
อืมโหน่ากลัวมาก
เออใช้ยังไงอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โห privacy ขนาดในห้องนอนยังไม่มีเลยอะไรเงี้ยคือแบบจะใช้อะไรพวกนี้ทั้งๆที่แบบมันควรจะสร้างความสุขให้คุณแต่แบบการว่าต้องมานั่งระแวง
อืม ต่อไปเนี่ยอาชีพเนี้ยจะสำคัญมากเลยคนที่ดูแลเรื่อง privacy เกี่ยวกับ Data ออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยใครที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะเหมือนเป็นคือต่อไปอะเราอาจจะไม่มี
อืม
privacy แล้วไม่ใช่ต่อไปเพียงตอนเนี้ยแต่ว่าคนที่จะสามารถเก็บอันเนี้ยให้เราอะน่าจะมีประโยชน์ในเชิงอาชีพ
อืม
คือล่าสุดอีกอันหนึ่งเหมือนกันค่ะ อย่างเรื่องของ mugshot อย่างเงี้ยเวลาคนอเมริกันถูกจับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอย่างจัสตินบีเบอร์เป็นคน Canadian ก็ตามเนี่ยอเมริกาเขาจะถ่าย
อืม
mugshot ใช่ไหมพี่ แล้วก็เห็นหน้าโจร เห็นหน้าคนที่กระทำความผิดทางกฎหมาย ปรากฏว่าถ้าเราไป คือเราเป็นคนดังก็เออเรื่องหนึ่งพวกนี้ก็ไม่ได้แคร์เลยละแต่ว่าถ้าเราเป็นคนธรรมดา ซึ่งเจ้านายอยากจะ search ชื่อเราแอนเดรียยูเฟนอาร์สอะไรเงี้ยสมมติชื่อเนาะอ้าวเจอ
อืม
mugshot ก็มันก็ลดทอนความ
อืม ความน่าเชื่อถือเนอะ
น่าเชื่อถือแล้วก็ความสามารถที่เราอาจจะได้งาน
อืม
มันก็เลยมีบริษัทที่รับจ้างเขาทำไงไม่รู้นะ แต่กำจัดรูปเหล่านี้ออกไปคือ search ให้ไม่เจอ
อืม
ทั้งที่ต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่อง sensitive มากเพราะว่า เขามี freedom of expression แปลว่าข้อมูลมันจะไม่ถูกลบหรอก แต่ว่าบริษัทที่เราไปจ้างเงี้ย มันจะทำเหมือนให้แบบข้อมูลที่ควรจะต้องถูกเด้งเป็นอันแรกเป็น mugshot กลายเป็นข้อมูลอื่นไป
อืม
ซึ่งเราเลยบอกว่าพอพี่พูดเรื่อง privacy เนี่ยต่อไปเนี่ยอาชีพเนี้ยคิดจริงๆนะว่ามันจะมา
มันต้องมีอะแต่ว่าผมยังคิดว่าสุดท้ายแล้วอะคนจะเลือกความสะดวกสบายมากกว่า privacy
ในที่สุดแล้วเนี่ยล่ะ
ในที่สุดแล้วครับ
อืม
จริงๆผมก็ยังแบบยังคิดอยู่นะยังกลัวอยู่ว่าต่อไปการเดินเข้าห้างการเดินเข้าร้านค้าหรือว่าอะไรเงี้ยโดยมี
อืม
facial recognition เงี้ยคือมันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ
อืม อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอืม
เออมันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราก็จะชอบไงคือแบบว่าพอเดินเข้าไปในร้านเสร็จปุ๊บเขารู้เลยว่าเราต้องการอะไรหรือว่าแบบ
อืม
เรา กำลังมาหาอะไรอะไรเงี้ยเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเขามาทักเลยว่าเฮ้ยคุณโสภณเป็นยังไงบ้างทั้งๆที่แบบไม่ได้รู้จักใครเลยในร้านเขาแบบเอาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตว่าผมเคยซื้อของร้านนี้ออนไลน์อะไรเงี้ย
อืม อันนี้คือชอบหรือกลัว
คือกลัวแต่ในขณะเดียวกันก็ชอบเออเข้าใจไหมคือเอางี้มันมีอีกเคสหนึ่งที่ของ
ก็ชอบโอ้
Delta Airlines Delta Airlines อย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนเราต้องตอนที่จะขึ้นเครื่องอ่ะเราต้องยื่นเครื่อง
อืม
ยื่น boarding pass ยื่น
boarding pass อ่า
ID ยื่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องละก็คือเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บมีเครื่องสแกนหน้าปิ๊บปิ๊บสวัสดีคุณโสภณอะไรเงี้ยขึ้นได้เลย
อืมอืมอืม
ซึ่งมันลดทอนขั้นตอนเมื่อเออแต่ในขณะเดียวกันก็เรารู้สึกว่าโหแบบอย่างนี้มันก็น่ากลัวว่ะอะไรเงี้ยเออถ้าสมมติว่ามันเกิดทำงานผิดพลาดขึ้นมาล่ะแบบมีคนแบบไปแฮกข้อมูลล่ะอะไรเงี้ยครับเออมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
แต่ อืม อืม อืม
อืม
เราก็ทิ้งท้ายเรื่อง Big Data ไว้ประมาณนี้แล้วกันว่าหนึ่งจากข้อมูลเยอะๆตอนนี้เริ่มจะย่อได้แล้ว
ใช่ เริ่มย่อยละมันมีหนทางที่ไปข้างหน้าแล้วก็น่าจะเป็นในรูปแบบของ DNA หรืออาจจะเป็นรูปแบบของรูปแบบอื่นแต่ว่าสุดท้ายมันต้องเล็กลง
น่ากลัวมาก อ่า
สุดท้ายมันต้องเล็กลงแล้วก็จุข้อมูลได้เยอะ
พอย่อเสร็จปุ๊บย่อได้แล้วอู้ดีใจนะคะแต่ว่าถัดไปก็คือเรื่องราวที่เราปิดท้ายก็คือเรื่องของ
อืม privacy
privacy เรื่องของความปลอดภัยทางสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยแหละ
นี่คืออนาคตของมันเลยว่าต่อไปแล้วเราอาจจะไม่มีแล้วสิทธิส่วนบุคคลซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่ว่า
อืม อืม อืม
<sighs> มันก็เหมือนเราไปสู้กับไอ้อะไรที่พลังงานที่เราสู้ไม่ได้เนาะเออ
ธานอสเนาะ โอเคนะคะก็ถือว่าเป็น episode ที่ปลงๆอันนึงแล้วกัน
<laughs> ปงปงอันหนึ่งปงฮะสุดท้ายแต่ก็เนี่ยมันชีวิตเราก็จะสะดวกสบายมากขึ้น
อืม อืม
เพียงแต่ว่าเราจะยอมรับตรงนั้นได้ไหมแค่นั้นเอง
นะคะสำหรับนี้เราสองคนก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่อยู่ฟังกันแบบงงๆ
อืม งงง
<laughs> จนจบรายการนี้สำหรับเรื่องราวของ Big Data ทั้งน้องหมีและพี่โสภณนะแห่งรายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
เราสองคนต้องขอลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม